มาเลยครับ
วันนี้มาชม ประเภทหญิงบ้างครับ
โอ้โหนี่ก็มันนะครับ
บัวหุ่งพบ
แอบตัวเล็กตัวใหญ่
น้องกก
อ้าว มีปัญหาครับ
น้องกกใส่มาในเสื้อสีส้มนะครับ
ผ่านไป เอาครับ
สวัสดีครับ บัวหุ่งแน่นอนแน่นอนอ๋อ
ไปครับโอ้โหโดนครับโดนสกัด ยกเอาเอา ยังคุกคิกอยู่โอ้โห สวนกันไปสวนกันมาไตเรียกอะไรเนี่ยดาบี้แมน ปล่อยออกไปครับ โรงเรียนบ้านโต่งโต้นไม่มีแข่งให้มานั่งนี่ครับ เอ้ย อ่า นะครับเพราะว่าจะต้องมาช่วยเหลือในด้านอื่นนะครับ
โอ้โอ้โห
เข้าซองผู้สาวตัวโยนมาเอาหมุดแล้วยิงเลย ยิงโอ้
โอ้โห
แม่หลุด
เข้าไปแล้วโอ้โห
โอ้
แม่
ลอดขาเข้าไปครับแม่ลูกนี้
น้องกกไม่ธรรมดาครับ แม่ ซื้อมาจากไหนก็ ผู้ผู้หญิงซื้อมาไหน แบมโอ้ สุดยอดจริงแล้วจะไปตั้งซื้อยังสั่นละ
บุกต่อครับโอ้โหบุก
โอ้โอ้เข้าไปอีกแล้วโอ้โห
ลูกที่สอง
สองประตูต่อศูนย์
มาเร็วเหลือเกิน
บ่แม่นสิภาคบอลเด้อ นะครับกับ อยู่ ที่สนามโรงเรียนนะครับผู้ใด ต้องการยาเด้อผู้ใดเวียนตาผู้ใดปวดหัว นะครับที่เก่งครับอสมเพิ่น บริการอยู่นะครับ หรือว่าผู้ปกครองนะครับมาเชียร์กีฬา ต้องการยาหอมยาดมนะครับ อยากให้มาทางที่คือกองบริการ นะครับเพราะว่า
ซ้อมทุกวันเลยเหรอลูกโอ้น้องกกเลย
บัวหง
ใครซ้อมให้ลูก
นี่
คุณครูซ้อมให้อ่ะ
เหรอ ไม่เคยขาดเลย อ๋อ มีคนไหนเก่งที่สุด
พอเห็นเจ้าไปเบิ้งว่าเลยเจ้าขึ้นไปเชียร์ตะกอน
สิบเก่งที่สุดที่แบม แล้วก็เบอร์สิบเอ็ด อ๋อ
เอาครับ
เก่งสุด
กับเบอร์สอง
อือ
เบอร์สองเก่งสุด
ไม่เบอร์สิบเก่ง
เบอร์สิบเก่งสุดอ๋อ
ก็เบอร์สอง
ไหนไหนไหนคนจับโกเก่งไหมเก่งไหม
เก่ง
อ๋อ
อ่าน้องโกกครับผม อ๋อเดินมาแล้วน้องโกโกธานะครับอ่าน้องโกกำลังเดินมา เออแอบไปลุดเดียวอีกแล้ว ยังเอายิงโอ้โห เขียนชื่อ นะครับเป็นคู่ต่อไปนะครับฟุตซอลสิบสองปี หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกตอนนี้
เอาละครับมาชมเกมในคู่ ต่อไปอ้อเกมหลังนะครับครึ่งหลัง
ครับ สิบสองปีชายตรงต้นเตรียมตัวไว้นะจะไปแข่งจะแข่งบอลคู่ถัดไปนะครับ
น้องกก ยังนำบัวหงครับสอง ต่อศูนย์
เตรียมตัวไว้ วันนี้รอตีวันนี้ จ่ายลูกนี้เอายิง
โอ้โห
แม่เกินครับเกินสะสี่วิอ่าเป็น
ดักบอลด้วยดิ เห็นบอลน่ะเขาแต้มอยู่นั่น ไปจ้ะละไป
เชียร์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 
ไอ้ปลาอยู่ข้างล่างไอ้ปลาอยู่ข้างล่างไอ้กันข้างล่างไว้
ครับ ตอนนี้ก็
โค้ชได้สร้างการดีฮะ
เขาให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป
<laughs> เอาเอาสร้างการเลย
ไปจ้ะละนี่ขึ้น
เอ้า
อืม
แม่กะยิงเลยครับ ไม่ได้ โดนสวนมา
ไปอันอันขึ้นอันขึ้น
เตะขึ้นมา
ไม่มีคนเลย เร็วเร็วเร็ว
เก็บบอลไว้ได้โยกบอลขึ้นมาเออไม่ผ่าน ยิงไปครับสวนไป
นิดหน่อยขึ้นไปขึ้นหน่อย
บอลยังกิ๊ก
เร็วเร็ว
อ่าสิบหกปีหญิงตะกร้อหญิงไปครับตรงต้น เออ
<laughs> ลูกโทษครับ
ดีนะไปพูดไหม สิบหกปีหญิง ตรงต้นไปไหมวงตรงต้น ไปตีตะกร้อ ตะกร้อสิบหกปีหญิง ไปหรือยัง อ๋อไปแล้วเออไปเสียมูได้ไปคุณเสียไปเบิ้งเออ ไปเบิ้งได้ไปเบิ้งได้ไป อ่า
เข้าไปแล้วโอ้สามต่อศูนย์ครับ
ลูกที่สาม โอ้มาเร็ว เริ่มเล่นครับ แม่น้องกกมาดีทีเดียว มีตัวเก่าครับตัวเก่าปีที่แล้วด้วย เอ๊
พี่แบมพี่แบม
ก็อุ้ยเกือบโดนลูกสี่
เออคนเก่า
เก็บได้ หาบอลนะครับไปครับแม่นี่แหละครับตัวเก่า ไปอีกเรื่อยๆยกเร็วๆอีกไหน
เอาทีมงานเพิ่นก่อน
โอ้ให้เขาเจ้าเก็บไว้ได้เฮ้ยถ้าเขาต้องเก็บได้
อยู่ใส่ละ
นะ อ้าว เดี๋ยวครับ ผู้ตัดสิน คุณท่านผู้ตัดสินครับทั้งสองท่านนะครับแหมเด็กๆจะได้ทราบกติกา <laughs> บางทีน้องยังไม่รู้ครับอันนี้น่าจะอยู่ป สามเท่านั้นเองครับหมายเลขเก้า
นี่เป็นเด็กสร้างนะครับแหมเล่นตั้งแต่เด็ก โอ้โหอ๋อวันนี้ไม่ได้แบบปสามครับ
เข้าไปแล้ว
เข้าไปอีกแล้วครับเป็นสี่ประตูต่อศูนย์
สี่ต่อ โอ้
โอ้
แน่นอนแน่นอน
ไม่ยอมครับนี่สุดยอดครับคนนี้ อนาคตไกล นี่นะครับจะปั้นนักกีฬาก็ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆคู่ที่สามตอนนี้ก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยครับ ทั้งโกธาทั้งขอบคุณครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเพื่อความรวดเร็ว
นะ มือปัดนี่นะ
โอ้ยเนาะ
บัวหง
โอ้โหยังไงเอาละครับยังไง ถูเรือไว้นะครับด็อกแบ็กแมนอยู่นะครับ ทีมพักภูอยู่
ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ผ่านไปครับดูครับบอล
เอาละครับยังไงถือบอลได้ มาที่หมายเลขเก้า แหมลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของบัวหงครับ
คนสวย ใครอีกแน่ไว้ ใครงามๆเด้อ เฮ้ย เอาขาวๆเนี่ย
คู่ต่อไปนะครับฟุตบอลสิบสองปีชายนะครับตรงต้นหัวหัวนะครับมาแล้วมารายงานตัวได้เลยนะครับ
งามบอ
เว็บเว็บ
เอาครึ่งตัวเลยครึ่งตัวบ่
ตรงต้นหัวหัวสิบสองปีชายนะครับ มาแล้วมารายงานตัวไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปบอกครับมาดูหน้าดูตาดูหน้าผากกันก่อน
เออมันสลาดเว้ย อันนี้ก็ได้มา
แม่เสียตีเลยนะครับเป็นลูกเตะมุมครับ
ขอรายงานตัว
แล้วเราบอลไวนะครับอ่าขอบคุณครับที่บอลไว
ล่ะ น้องกก
หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นน้องกบครับเอาชนะด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์
ชนะบัวหงไป
เข้าไปพบกับบ้านห้วยครับที่รออยู่แล้วนะครับ
ต่อไปพบน้องบ้านห้วยครับ
น่าจะในช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวรอประกาศอีกทีนะครับผม